การปล่อยวางจิตที่ว้าวุ่นเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสงบให้กับจิตใจ และร่างกายนี่คือวิธีที่อาจช่วยให้คุณผ่อนคลาย และลดความคิดฟุ้งซ่านได้ 1. อยู่กับปัจจุบัน ฝึกสติ mindfulness โดยโฟกัสกับสิ่งที่ทำอยู่เช่น การหายใจ กิจกรรมประจำวันหรือสิ่งรอบตัว หยุดคิดถึงอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบัน 2. ฝึกหายใจลึกๆ ลองใช้เทคนิคหายใจเข้าออกช้าๆลึกๆ 4-7-8 หายใจเข้าทางจมูก 4 วินาทีกลั้นไว้ 7 วินาที และหายใจออกทางปาก 8 วินาที ทำซ้ำ 3-5 ครั้งจะช่วยให้จิตใจสงบลง 3. ปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็น สังเกตว่าความคิดนั้นมีประโยชน์ หรือไม่ถ้าไม่ก็ให้ปล่อยผ่าน ลองจดบันทึกความกังวลลงบนกระดาษแล้วฉีกทิ้ง เพื่อเป็นการปล่อยวางทางกายภาพ 4. ฝึกสมาธิหรือนั่งเงียบๆสักครู่ อาจนั่งสมาธิ 5-10 นาที หรือเพียงแค่หลับตาแล้วปล่อยให้จิตใจนิ่ง ฟังเสียงธรรมชาติหรือดนตรีบำบัดช่วยให้ผ่อนคลาย 5. เคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกายโยคะหรือเดินเล่นเบาๆจะช่วยลดความเครียดและทำให้จิตใจสงบ 6. ปรับมุมมองความคิด ถามตัวเองว่าสิ่งที่กังวลจะสำคัญในอีก 5 ปีข้างหน้าหรือไม่ ถ้าไม่สำคัญก็อย่ายึดติดมากเกินไป 7. หันไปทำสิ่งที่ชอบ อ่านหนังสือฟังเพลงวาดรูปหรือทำงานอดิเรกที่ช่วยให้คุณเพลิดเพลิน การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกหนีปัญหาแต่เป็นการเลือกที่จะไม่ให้ปัญหามาครอบงำจิตใจลองฝึกบ่อยๆแล้ว คุณจะพบว่าชีวิตเบาสบายขึ้น การปล่อยวางจิตที่ว้าวุ่น ศิลปะแห่งความสงบในใจ ความว้าวุ่นของจิตใจเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องเผชิญไม่ว่าจะมาจากความเครียดความกังวลความโกรธ หรือแม้แต่ความรู้สึกสับสน ที่ไม่สามารถอธิบายได้บางครั้งความคิดก็ไหลเวียนไปเรื่อยๆ จนทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า โดยไม่รู้ตัว การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่อปัญหาหรือความรู้สึกของตัวเองแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน โดยไม่ให้มันควบคุม เราการปล่อยวางเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้และเมื่อเราฝึก ให้จิตใจมีพื้นที่ว่างพอสิ่งงอที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กลงวันนี้เรามาลองสำรวจแนวทางต่างๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถปล่อยวางและสร้างความสงบให้กับจิตใจได้ 1. ทำความเข้าใจกับความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ก่อนที่เราจะปล่อยวางได้เราต้องเริ่มจากการสังเกต และเข้าใจว่าอะไรเป็นต้นเหตุของความว้าวุ่นบางครั้งความเครียดไม่ได้เกิดจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราแต่เกิดจากความคิดที่เรามีเกี่ยวกับมัน เทคนิคสังเกตความคิดโดยไม่ตัดสิน ลองจินตนาการว่าความคิดของคุณเป็นเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้ามันมาแล้วก็ไป อย่าพยายามกดข่มหรือผลักไสความคิดเหล่านั้น เพียงแค่รับรู้ว่ามันมีอยู่และปล่อยให้มันเคลื่อนผ่านไป ถ้าคุณพบว่าคุณกำลังจมอยู่กับความคิดหนึ่งๆให้เตือนตัวเองว่า ฉันกำลังคิด แล้วหันความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ 2. ฝึกสติและอยู่กับปัจจุบัน Mindfulness หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการปล่อยวางความคิดที่ฟุ้งซ่านคือการนำจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ วิธีง่ายๆในการฝึกสติ ใช้ลมหายใจเป็นสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเครียด ให้กลับมาสังเกตลมหายใจของตัวเองหายใจเข้าหายใจออกอย่างช้าๆ และรับรู้ถึงความรู้สึกของร่างกาย โฟกัสกับสิ่งที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการล้างจานดื่มน้ำ หรือเดินลองให้ความสนใจไปที่การกระทำนั้น โดยไม่คิดถึงเรื่องอื่น ฟังเสียงรอบตัว ปล่อยให้เสียงต่างๆไหลผ่านเข้ามา โดยไม่ต้องพยายามตีความเช่น ฟังเสียงนกร้องเสียงลมพัด หรือแม้แต่เสียงในเมือง เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะพบว่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวล เพราะทุกปัญหาอยู่ที่ความคิดเกี่ยวกับอนาคตหรืออดีตเท่านั้น 3. ปลดปล่อยความเครียดทางร่างกาย บางครั้งความว้าวุ่นของจิตใจสะสมอยู่ในร่างกาย โดยที่เราไม่รู้ตัวหากคุณรู้สึกเครียดหรือคิดมากลองสังเกตว่าร่างกายของคุณรู้สึกอย่างไร เช่นกล้ามเนื้อตึงไหม หัวใจเต้นเร็วหรือเปล่า วิธีผ่อนคลายร่างกาย ออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวร่างกาย เช่นวิ่งโยคะหรือแม้แต่การเดินเล่นช่วยให้ร่างกายได้ปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินที่เกิดจากความเครียด ยืดกล้ามเนื้อและผ่อนคลายตัวเอง ลองทำท่าโยคะง่ายๆ หรือเพียงแค่เหยียดแขนขาและหมุนไหล่เบาๆ นวดตัวเอง ใช้มือกดเบาๆบริเวณไหล่คอหรือหน้าผาก ซึ่งเป็นจุดที่มักตึงตัวเมื่อเราเครียด อาบน้ำอุ่น น้ำอุ่นช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และทำให้จิตใจสงบลง 4. เปลี่ยนมุมมองของตัวเอง ความคิดว้าวุ่นหลายครั้งเกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุม ได้เช่นคำพูดของคนอื่น เหตุการณ์ในอดีต หรือความกลัวในอนาคต แนวคิดที่ช่วยให้ปล่อยวางง่ายขึ้น ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปทั้งความสุข และความทุกข์เมื่อเรารู้ว่าสิ่งต่างๆชั่วคราว เราจะไม่เกาะติดกับมันมากเกินไป เราควบคุมได้แค่ตัวเอง แทนที่จะพยายามควบคุมสิ่งรอบตัวลองกลับมาดูว่า เราสามารถปรับความคิดและการกระทำของตัวเองได้อย่างไร ให้ความหมายใหม่กับสถานการณ์ ลองถามตัวเองว่า ฉันจะมองเรื่องนี้ในแบบที่ทำให้ฉันมีความสุขขึ้นได้ไหม 5. หันไปทำสิ่งที่เติมพลังให้กับจิตใจ แทนที่จะหมกมุ่นกับความคิดว้าวุ่น ลองหากิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากความเครียด กิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ อ่านหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจ ฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย วาดรูปหรือเขียนไดอารี่เพื่อระบายความรู้สึก ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เช่นเดินเล่นในสวนหรือไปเที่ยวภูเขา ทะเล นั่งเงียบๆกับตัวเองสัก 5-10 นาที โดยไม่ต้องทำอะไรเลย 6. ยอมรับและให้อภัย ทั้งตัวเองและคนอื่น การยึดติดกับอดีต หรือความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ทำให้เราว้าวุ่นได้ง่ายมาก หากเรายังโทษตัวเองหรือโกรธใครบางคนอยู่เราจะไม่สามารถปล่อยวางได้ วิธีฝึกการให้อภัย บอกตัวเองว่า ฉันให้อภัยและปล่อยให้สิ่งนี้ผ่านไป มองมุมของอีกฝ่ายและเข้าใจว่าทุกคนมีเหตุผลในการกระทำของตนเอง ให้อภัยตัวเองเพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบและทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียน สรุป การปล่อยวางจิตที่ว้าวุ่นไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนทุกวันถ้าคุณเริ่มต้น จากการสังเกตความคิด อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และทำสิ่งที่ทำให้จิตใจสงบคุณจะค่อยๆพบว่าชีวิตของคุณเบาสบายขึ้น สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าคุณมีสิทธิ์เลือกที่จะมีความสงบสุขในใจได้เสมอไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร ศิลปะแห่งการปล่อยวาง เปลี่ยนความว้าวุ่นเป็นความสงบ ความว้าวุ่นใจเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอในชีวิตประจำวันบางวันอาจเกิดจากความเครียดเรื่องงานความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความคิดฟุ้งซ่านที่เราห้ามไม่ได้มันเหมือนกระแสน้ำเชี่ยวที่พัดพาเราไปโดยไม่รู้ตัวทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับปัญหาจนลืมไปว่าแท้จริงแล้ว เราสามารถเลือกปล่อยวางได้ การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าต้องเลิกสนใจสิ่งต่างๆ หรือหนีปัญหาแต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกสิ่ง โดยไม่ให้มันควบคุมจิตใจเราวันนี้เราจะมาสำรวจแนวทางการปล่อยวางในระดับลึกเพื่อช่วยให้คุณกลับมามีจิตใจที่สงบ และเบาสบายมากขึ้น 1. ทำความเข้าใจกับต้นเหตุของความว้าวุ่น ก่อนที่เราจะปล่อยวางอะไรได้เราต้องเข้าใจว่าความว้าวุ่น เกิดจากอะไร เพราะบางครั้งมันไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าแต่มาจากวิธีที่เราตีความมัน ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนพูดไม่ดีใส่เราอาจโกรธเพราะคิดว่าเขาดูถูกฉัน ถ้างานมีปัญหาเราอาจเครียดเพราะคิดว่าฉันไม่เก่งพอ ถ้าแฟนไม่ตอบข้อความเราอาจกังวลเพราะคิดว่าเขาอาจไม่รักฉันแล้ว แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่สถานการณ์แต่มันคือ ความคิดของเราที่มีต่อสถานการณ์นั้น แนวทางแก้ไข ลองสังเกตว่าความว้าวุ่นของคุณเกิดจากความจริง หรือความคิดของคุณเอง ถามตัวเองว่าฉันแน่ใจแค่ไหนว่าสิ่งที่ฉันคิดมันเป็นเรื่องจริง บางครั้งความคิดของเราเป็นเพียงมโน แต่เรากลับเชื่อมันมากเกินไป เมื่อคุณเริ่มแยกแยะระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องที่คิดไปเอง คุณจะรู้ว่าหลายๆ อย่างที่ทำให้คุณว้าวุ่นนั้นจริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย 2. อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น ความว้าวุ่นมักเกิดจากการคิดถึงอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต เราอาจเสียใจในสิ่งที่ทำผิดพลาด หรือกลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ถ้าลองสังเกตให้ดีปัญหาส่วนใหญ่ อยู่ในหัวของเราไม่ได้อยู่ในปัจจุบันจริง ๆ วิธีดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน 1. สังเกตลมหายใจ หายใจเข้าออกช้าๆรู้ตัวว่ากำลังหายใจอยู่ 2. ใช้ประสาทสัมผัส ฟังเสียงรอบตัวสัมผัสลมที่พัดผ่านสังเกตสีของต้นไม้ 3. ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าวอาบน้ำหรือเดินให้โฟกัสที่สิ่งที่ทำจริงๆ เมื่อคุณฝึกทำแบบนี้บ่อยๆ คุณจะพบว่าความว้าวุ่นจะลดลงไปเองเพราะใจของคุณไม่ได้ไปยึดติดกับอดีตหรืออนาคต 3. ปลดปล่อยความเครียดทางร่างกาย บางครั้งความว้าวุ่นทางจิตใจสะสมอยู่ในร่างกายของเราเช่นไหล่ตึงปวดหัวหรือรู้สึกหนักๆที่หน้าอก เพราะความเครียดไม่ได้อยู่แค่ในหัวแต่มันสะสมอยู่ในร่างกายด้วย เทคนิคช่วยผ่อนคลายร่างกาย ออกกำลังกายแค่เดินเร็วๆ 10-15 นาทีก็ช่วยลดความเครียดได้ ยืดเส้นยืดสายบางครั้งแค่บิดตัวหรือเหยียดแขนขาก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้น นวดตัวเองลองกดจุดบริเวณต้นคอบ่าไหล่ซึ่งเป็นจุดที่ความเครียดสะสม อาบน้ำอุ่นน้ำอุ่นช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และทำให้ใจสงบขึ้น เมื่อร่างกายผ่อนคลายจิตใจก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น 4. เปลี่ยนมุมมองต่อปัญหา หลายครั้งความว้าวุ่นเกิดจากการที่เรามองปัญหาในแง่ลบจนเกินไป ตัวอย่าง เราอาจคิดว่าฉันทำงานพลาดฉันไม่มีคุณค่า แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นฉันทำพลาดฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ความเครียดจะลดลงทันที เทคนิคที่ช่วยให้มองปัญหาเบาลง 1. ถามตัวเองว่ามันจะสำคัญในอีก 5 ปีข้างหน้าไหม ถ้าไม่ก็อย่าให้มันมาทำร้ายความสุขของเราวันนี้ 2. ลองมองปัญหาเหมือนเป็นเกมที่ต้องแก้ไข ถ้าคุณเห็นปัญหาเป็นแค่โจทย์หนึ่ง ที่ต้องแก้คุณจะไม่เครียดมากเกินไป 3. ขอบคุณทุกปัญหา เพราะทุกปัญหามาพร้อมบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้น 5. หันไปทำสิ่งที่ทำให้ใจสงบ เมื่อรู้สึกว่าคิดมากหรือเครียดลองเบี่ยงเบนความสนใจไปทำสิ่งที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลงเบาๆ อ่านหนังสือดีๆ วาดรูปหรือทำงานศิลปะ ใช้เวลากับสัตว์เลี้ยง อยู่กับธรรมชาติ บางครั้งแค่เปลี่ยนบรรยากาศจากเดิมก็ช่วยให้ความว้าวุ่นลดลงได้มาก 6. ให้อภัยและปล่อยวางความโกรธ ถ้าคุณยังโกรธใครบางคนอยู่คุณอาจรู้สึกว่าการปล่อยวางเป็นเรื่องยาก แต่จำไว้ว่าการให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น แต่ทำเพื่อตัวเราเอง วิธีฝึกการให้อภัย ลองมองว่าคนที่ทำให้คุณโกรธก็เป็นมนุษย์ที่มีข้อผิดพลาดเหมือนกัน เข้าใจว่าการเก็บความโกรธไว้ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บแต่ทำให้เราทุกข์ บอกตัวเองว่าฉันเลือกที่จะปล่อยเรื่องนี้ไปเพื่อให้ตัวเองมีความสุข สรุป การปล่อยวางเป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนทุกวันเริ่มจากการ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เข้าใจว่าความว้าวุ่นมาจากความคิดของเราเอง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ผ่อนคลายร่างกายเพื่อช่วยให้จิตใจสงบ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาให้มันดูเบาลง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่หันไปทำสิ่งที่ทำให้ใจสงบ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ให้อภัยและปล่อยวางความโกรธ สุดท้ายนี้ความสงบไม่ได้เกิดจากการที่ทุกอย่างเป็นไปตามใจเราแต่เกิดจากการที่เรายอมรับและปล่อยวางได้มากขึ้น